สวัสดีจ้าเด็กๆชั้นป .6 นะคะทุกๆคนในวันนี้นะคะจะเป็นชั่วโมงแรกที่เราจะมาเรียน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะในเรื่องลมของเราซึ่งจริงแล้วเราก็เรียนผ่านมาแล้วนะคะนักเรียนแต่วันนี้คุณครูวิจักรมาทบทวนให้กับนักเรียนอีกรอบนึงนะคะเผื่อนักเรียนจะได้ไม่ต้องลืมในเนื้อหาบทนี้ซึ่งก็มีส่วนสำคัญนะคะเพราะว่าก็มีออกข้อสอบ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่เป็นโอเน็ตเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อเนื่องเลยเนาะ สำหรับในเรื่องลมของเรานะคะ ในเรื่องนี้นะคะอย่างที่เราสังเกตถ้าใครได้ไปแถว ทะเลนะคะไม่ว่าจะเป็นชายหาดบางแสนพัทยานะคะเมื่อเราไปทะเลนะคะเราจะสังเกตนะคะว่ามันจะมีเครื่องเล่นต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการเล่นว่าวนะคะหรือว่าเป็นเรือลากล่มพาราเซลล่าหรือว่าเรือใบอันเนี้ยนักเรียนทราบไหมว่าเอ๊ะ เขาเล่นได้อย่างไร เขาใช้หลักอะไรในการเล่นนักเรียนพอทราบไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะคะพวกนี้นะคะสิ่งของที่เล่นเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการใช้แรงลมทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วลมล่ะ ลมมันเกิดขึ้นได้อย่างไรจำได้ไหมเอ่ยที่ครูเคยสอนนะคะอันนี้จากรูปนักเรียนจะเห็นว่าอันนี้นะคะก็ใช้เรือลากล่มนะคะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าพาราเซลลิงนะคะถ้าใครได้เล่นโอ้โหมันมากเลยนะคะอันนี้ก็รูปถัดมาเนี่ยรูปนี้ก็จะเป็นเรื่อง การเล่นว่าวต่างๆนะคะที่ใช้แรงลมขึ้นนะคะดูค่ะสนุกสนานมากเลยค่ะ ต่อมานะคะอันนี้คือเรือใบ สำหรับการเกิดลมอย่างที่ครูเคยบอกนะคะลมคืออะไรลมก็คืออากาศที่เคลื่อนที่ในทิศทางในแนวราบนะคะแนวราบนั่นเองนะคะเกิดจากการแทนที่ของอากาศ ทำไมครูวิถึงพูดแบบนี้คะนักเรียนทราบปะ การแทนที่อากาศแล้วมันแทนที่อย่างไรมีคนสงสัยเนาะว่าเอ๊ะแล้วที่บอกว่าแทนที่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะคะดังนั้นนะคะลมน่ะมันจะเกิดการเคลื่อนที่ที่มีความกดอากาศสูงอย่างที่ครูเคยบอกนะคะความกดอากาศสูงจะไหลไปยังบริเวณนะคะที่มีความกดอากาศต่ำความกดสูงไหลไปที่ความกดอากาศต่ำนั่นเองนะคะนั่นก็คือแปลความหมายอีกในหนึ่งก็คือปรากฏการณ์นะคะที่เกิดจากอากาศร้อนๆมันจะลอยขึ้นสูงนะคะเหนืออันนี้พื้นดินขึ้นไปจากนั้นอากาศเย็นมันจะ เคลื่อนที่เข้ามาแทนที่มันทำให้เกิดลมเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแบบนี้นะคะนี่คือนิยามของการเกิดลมนะคะ ถัดมา นะคะเดี๋ยวครูจะอันนี้ให้ฟังให้ดูนะคะนักเรียนดูค่ะรูปนี้นักเรียนค่ะนักเรียนดูรูปนี้เนาะนี่เนี่ยจากลูกศรนะคะความกดอากาศสูงจะไหลไปสู่ความกดอากาศต่ำจำได้ไหมเอ่ยครูเคยสอนแล้วนะคะเรื่องนี้แต่ครูขอทบทวนนิดนึงเนาะแล้วจากนั้นก็คือความกดอากาศสูงหมายความว่าอะไรความกดอากาศสูงนั่นก็คือหมายความว่าความ อุณหภูมิเย็นหรืออากาศเย็นนั่นเองอุณหภูมิต่ำนะคะอุณหภูมิต่ำก็คืออากาศเย็นนั่นเองก็จะไหลเข้าไปแทนที่นะคะบริเวณที่มีความร้อนสูงนั่นเองค่ะ นักเรียนพอเข้าใจยังคะ จะเห็นได้จากตรงนี้นะคะจากรูปที่ครูวิชี้ลงไปจากลูกศรนะคะ อันนี้นะคะบริเวณที่มีความ ร้อนปุ๊บ ความร้อนเกิดขึ้นมันก็จะเกิดอากาศเนี่ยเกิดการลอยตัวขึ้นสูงไปปุ๊บจากนั้นอากาศที่มีความเย็นกว่าเนี่ยก็จะไหลเข้ามาแทนที่ดังนั้นมันเลยเกิดลมเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ตามหลักของเขานะคะว่าการเกิดลมเกิดขึ้นได้อย่างไร นักเรียนพอเข้าใจแล้วเนาะ ถัดมาค่ะ ถัดมานะคะซึ่งการวัดลมหรือคุณสมบัติของลมเนี่ยนะคะเราจะมี เครื่องมือนะคะที่ใช้ในการวัด2แบบด้วยกันนะคะซึ่งลมเนี่ยมีคุณสมบัติ2แบบเช่นกันก็คือทิศทาง กับความเร็วลม ดังนั้นนะคะ เครื่องมือในการวัดเลยไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นศรลมรูปแรกนี่คือศรลมนะศรลมตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดทิศทางลมค่ะเรียนเห็นไหม ถ้าลูกศรหันหน้าไปทางทิศไหนแปลว่าลมเนี่ยจะหันไปทางนั้นนะคะแปลว่าลมมาจากทิศนั้นค่ะอย่างเช่นสมมุติว่าลูกศรตัวนี้หันไปทางทิศเหนือแปลว่าลมเนี่ยมาจากทิศเหนือค่ะ ส่วนอันที่2นะคะอันนี้เรียกว่า anemometer นะคะ anemometer นี้เป็นเครื่องมือวัดอัตราเร็วลมนั่นเอง การที่เราเอาเครื่องมือวัดอัตราเร็วลมเพื่ออะไรคะก็เพื่อทราบว่า มันจะเกิดพายุเป็นแบบใดนั่นเองนะคะอย่างเช่นซึ่งมีหน่วยมาตรฐานของความเร็วลมดังนี้นะคะมีหลายอย่างเลยนะคะอย่างเช่น1เลย เมตรต่อวินาทีนะคะ m ส่วน s นะคะ m ต่อ s ก็คือเมตรต่อวินาทีนั่นเอง อันที่2ก็คือกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือ km ต่อ h นะคะก็คือ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันที่3ก็คือไมล์ต่อชั่วโมงก็คือ mph เองนะคะก็คือไมล์ต่อชั่วโมงนั่นเองอันที่4คือน็อตความเร็วน็อตนะคะนักเรียนถ้านักเรียนเคยได้ฟังเนี่ยมันจะ ได้ดูข่าวพยากรณ์อากาศอย่างเงี้ยมันก็จะมีบอกนะคะว่ามีความเร็วลมน็อตอย่างเงี้ยถ้านักเรียนได้ฟังนะคะอันที่5ก็คือฟุตต่อวินาทีก็คือ ft slash min ก็คือวินาทีนั่นเองฟุตต่อวินาทีนะคะ อันนี้นักเรียนพอทราบแล้วเนาะซึ่ง มาตรฐานค่ามาตรฐานในการวัดความเร็วลมเนี่ยมันมีหลายแบบด้วยกันแล้วแต่ว่าบริเวณไหนอยากหรือว่าพื้นที่ใดหรือว่าประเทศใดอยากใช้แบบไหนก็ใช้ได้แต่โดยส่วนใหญ่นะคะจะมีคำว่า knot เนี่ยครูคุ้นๆนะคะกับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะอันนี้คือคุ้นมากนะคะที่พยากรณ์อากาศของบ้านเราก็จะใช้บ่อยหรือแม้กระทั่งเมตรต่อวินาทีอันนี้ก็ใช้บ่อยเช่นกันค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องถัดไปค่ะ สำหรับลมนะคะอย่างที่ครูเคยพูดเมื่อข้างต้นนี้แล้วนะคะการแบ่งชนิดลมเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สองแบบด้วยกันนะคะซึ่งแบ่งจากลักษณะการเกิดลมนั่นเองค่ะลักษณะการเกิดนะคะเกิดตรงไหนก็เรียกตามนั้นอย่างเช่นข้อที่1ลมประจำเวลา ลมประจำเวลาก็คือลมที่เกิดบริเวณชายทะเลนั่นเองอย่างเช่นนะคะลมทะเลลมบก แบบนี้จะเป็นทุกวันนะคะ ที่อย่างเช่นเกิดกลางวันและกลางคืนนะคะอันที่2ก็คือลมประจำฤดูนะคะซึ่งเป็นลมที่พัดเป็นประจำทุกฤดูนั่นเองอย่างเช่นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อันนี้ ซึ่งนะคะลมที่ครูกล่าวข้างต้นเนี่ยจะมี ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายในเรื่องของลมทะเลให้ฟังจำได้ไหมเอ่ยที่ครูเคยให้นักเรียนร้องเพลงนะคะลมบกลมทะเลถ้าใครจำได้นักเรียนก็ลองร้องนะคะถ้านักเรียนร้องได้นักเรียนก็สามารถบอกครูได้ว่าลมบกเกิดขึ้นในเวลาอะไรและลมทะเลเกิดขึ้นในเวลาอะไรนักเรียนจำได้ไหมคะ ที่ครูขึ้นต้นลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกันลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกันลมทะเลเกิดขึ้นกลางวันลมทะเลเกิดขึ้นกลางวันส่วนลมบกนั้น เกิดขึ้นกลางคืนจำได้ไหมเอ่ยเห็นไหมลมทะเลเกิดขึ้นกลางวันนั่นเองนะคะนักเรียนดู ลมทะเลเนี่ย เกิดจากอะไรเกิดจากว่านะคะในเวลากลางวันพื้นดินเนี่ย จะมีความร้อนมากนะคะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อเกิดความร้อนและความเย็นเกิดขึ้นอากาศเย็นจะไหลเข้าสู่บริเวณที่มีอากาศร้อนนะคะในช่วงเวลากลางวันจะเห็นว่าน้ำเนี่ยจะเย็นกว่าบริเวณพื้นดินดังนั้นนะคะลมก็เลยพัดจากทะเลเนี่ยไปสู่บนพื้นดินทำให้เกิดเป็นลมทะเลขึ้นนะลมทะเลอย่างที่บอกว่ามักเกิดขึ้นในเวลากลาง วันนั่นเองค่ะเห็นไหม การเกิดลมทะเลในเวลากลางวัน ซึ่งเกิดจากอากาศเย็นในทะเลเนี่ยพัดเข้าหาฝั่งนั่นเองนะคะ ถ้าไปทะเลนักเรียนก็ลองยืนอยู่ตรงทะเลแล้วลองสังเกตนะคะว่าลมจากทะเลจะพัดเข้าหน้าเราเนาะ ถัดไปค่ะ ต่อไปจะเป็นลมบก ลมบกอย่างที่ครูได้กล่าวไปข้างต้นเคยร้องแล้วเนาะ ถ้าร้องได้นักเรียนต้องจำได้นะคะ เกิดลมบกเนี่ยมักเกิดขึ้นในเวลากลางคืน เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ในเวลากลางวัน อากาศในทะเลเนี่ยจะเย็น แต่เวลากลางคืนเนี่ยการคายตัวหรือการ ความเย็นเนี่ยการระบายความร้อนในทะเลเนี่ยมันระบายนะคะได้ช้ากว่าบริเวณพื้นดินตรงนี้นะคะ ดังนั้นเมื่อเวลาอากาศเย็นนะคะ ตรงทะเลจะเกิดความร้อนมากกว่านะคะ ดังนั้นบนพื้นดินของเรานะคะที่มีอากาศเย็นมากกว่า มันเลยเกิดการไหลจากพื้นดินไปสู่ทะเลนั่นเองนะคะ ดังนั้นมันเลยเรียกว่าลมบกนั่นเองนะคะ ซึ่งพัดจากชายฝั่งออกทะเลในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ดังนั้นความแตกต่างอย่างที่ครูบอกแล้วนะคะ ว่าลมเนี่ยเกิดจากความร้อนหรือความเย็นที่แตกต่างกันนะคะ ใน2บริเวณ จากนั้นเมื่อเกิดความแตกต่างกันเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ มันก็เกิดการถ่ายเทพลังงานออกไป เกิดเป็นลมขึ้นมานั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ต่อไปอย่างที่ลมบกเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะ ลมบกก็คือเกิดขึ้นในเวลากลางคืนใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนสังเกตเนี่ย เด็กชาวประมงเนี่ยจะมีการเดินเรือในเวลากลางอะไรคะ กลางคืนเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะคะ ดังนั้นชาวประมงเลยใช้ประโยชน์จากการเดินเรือเนี่ยนะคะ ก็จะออกเดินเรือเนี่ย จะออกเดินเรือในเวลากลางคืนนะ โดยการออกจากชายฝั่งเนี่ยในเวลากลางคืนและกลับเข้าสู่ชายฝั่งในเวลารุ่งสางนั่นเองนะคะ เนี่ยพอใช้ประโยชน์จากลมนี่แหละค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อกี้เป็นลมอะไรนะคะ ลมบกกับลมทะเลแล้ว ต่อไปนี้ก็คือเป็นลมมรสุมนั่นเองนะคะ ลมมรสุมนะคะ ก็คือเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศที่เกิดความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิระหว่าง2บริเวณนะคะ ที่เป็นพื้นที่ระดับภูมิภาคหรือทวีป ภูมิภาคนะคะ นักเรียนต้องเข้าใจว่าเป็นระดับประเทศหรือทวีปนั่นเองนะคะ ทวีปเอเชีย ทวีปอะไรแบบนี้นะคะ นะ ดังนั้นนะคะ อย่างเช่น สำหรับในประเทศไทยอย่างที่เห็นนักเรียนดูอันนี้พื้นที่ประเทศไทยเนาะเนี่ยแผนที่ประเทศไทยเป็นแบบนี้นะคะ ประเทศไทยเราจะได้รับอิทธิพล2แบบด้วยกันก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดจากมหาสมุทรอินเดียผ่านอ่าวไทยเห็นไหมคะบริเวณนี้ พัดจากอินเดียผ่านอ่าวไทยตั้งแต่เดือนพฤษภาและสิ้นสุดเดือนตุลาคมนะคะส่งผลให้บริเวณแห่งประเทศไทยเนี่ยเกิดฝนตกชุกนั่นเองค่ะ เนี่ยเกิดเป็นหน้าฝนนะคะช่วงนี้จะฝนตกบ่อยมากนะคะเดือน พฤษภาคมและเดือนตุลาเนี่ยส่วนอันที่2ก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะซึ่งนะคะ มันเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาและสิ้นสุดในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตอนนี้นะคะก็คือลมมรสุมตะวัน ออกเฉียงเหนือนะคะซึ่งส่งผลให้อากาศเป็นไงคะอากาศหนาวนะคะและแห้งแล้งนะคะเนี่ยดังนั้นเนี่ยลมประจำฤดู นะคะของประเทศไทยเลยมี2อิทธิพลนะคะถ้ามาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงเหนือทำให้ฝนตกแต่ถ้ามาจาก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยทางนี้นะคะเฉียงเหนือมาทางจีนแถวนี้ฝั่งนี้นะคะมันก็จะทำให้อากาศหนาวเย็นและแห้งแล้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนี้ เรื่องนี้ต่อไปลมค่ะอันนี้ก็เป็นลมค่ะลมหุบเขากับลมภูเขา ก็คือลักษณะของลมก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะแต่ใช้อะไรคะความกดอากาศหรือ ความเย็นความร้อนที่แตกต่างกัน2บริเวณนะคะเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าลมหุบเขาเนี่ยจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันอันนี้จำไว้ให้ดีนะคะลมหุบเขาจะเกิดขึ้นในเวลากลางวัน โดยพื้นที่นะคะข้างล่างเนี่ย มันเย็นกว่า ดังนั้นมันเลยเข้ามาแทนที่โดยพัดจากด้านล่างขึ้นไปสู่บนภูเขานะคะเราเลยเรียกกันว่าลมหุบเขานั่นเองค่ะ เป็นแบบนี้นี่เอง แบบนี้นี่เองนะคะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะลม อากาศเย็นขึ้นไปแล้วก็ทำให้เกิดลมหุบเขานั่นเองส่วนลมภูเขาเนี่ยเห็นไหมลมภูเขาเนี่ยนักเรียนดูรูปนะคะก็จะเกิดในเวลากลางคืนค่ะ โดยอากาศตามพื้นดินด้านล่าง จะร้อนกว่าเพราะคายความร้อนได้ช้านะคะดังนั้นอากาศเย็นจากบนภูเขา และลาดเขามันเลยเป็นไงคะ เคลื่อนที่ลงสู่ด้านล่างเรียกว่าลมภูเขาเองค่ะเห็นไหมความแตกต่างมันคืออะไรลูก ความแตกต่างของมันคืออะไร ความแตกต่างก็คือความร้อนความเย็นนั่นเองค่ะสังเกตเลยบริเวณไหนที่ร้อนๆเนี่ยอากาศเย็นจะเข้ามาแทนที่นั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไปสำหรับใน ตรงนี้นะคะ ครูก็มีศัพท์วิชาการของอุตุนิยมวิทยาในเรื่องลมนะคะ และเรื่องอื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติม เพราะว่าในหนังสือของเรามันก็ไม่มีในส่วนของตรงนี้เนาะอ่ะสำหรับลมสงบฟังนะคะ ลมสงบคืออะไร ลมสงบคือลมเงียบๆ เงียบมาก สังเกตจากอะไร สังเกตจากควันเนี่ยจะลอยขึ้นตรงเลย ตรงดิ่งไปเลยนะคะ จะไม่มีการแบบ หันเหไปทางทิศทางไหนนะคะ จะตรงไปเลย แปลว่าลมเกิดความสงบนั่นเอง ต่อไปค่ะ อันที่สองก็คือลมกระโชก ศัพท์มันนะคะ ลมกระโชก การสังเกตของอะไรก็คือกิ่งไม้เกิดการขยับเคลื่อนไปมานั่นเองนะคะ ก็เลยนักเรียนถ้าได้ดูกรมอุตุนะคะ จะบอกลมกระโชกแรงอะไรอย่างเงี้ยนะถ้านักเรียนได้ฟังเนาะ ลมกระโชกก็คือการสังเกตก็คือกิ่งไม้ใหญ่จะเกิดการขยับเคลื่อนนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าพายุหรือสตอมนะคะ เกิดจากแรงดันนะคะ มันมีมากๆนะคะ ที่เกิดบริเวณพื้นที่ตรงนั้นนะคะ พร้อมกับแรงดันสูงเกิดขึ้นบริเวณ จะสังเกตจากอะไร สังเกตว่ากิ่งไม้ใหญ่เนี่ย นะคะ จะหักนะคะ ถ้าเป็นพายุกิ่งไม้ใหญ่จะหักโดยทั่วไป แต่ทีนี้อันสุดท้าย คืออะไร อันสุดท้ายคือพายุรุนแรงตรงนี้นะคะ พายุรุนแรง พายุรุนแรงนะคะ อาณาบริเวณที่ได้รับจะได้รับความเสียหายบริเวณกว้าง พายุไม่กว้างเท่ากับพายุรุนแรงนะคะ พายุรุนแรงเนี่ยมันจะกว้างมากนะคะ ทำให้บริเวณนั้นเกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็น บริเวณบ้านของเราหรือว่าบริเวณป่าไม้บริเวณนั้นก็จะเกิดกิ่งไม้หักโดยทั่วไปค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ในคาบนี้คุณครูวิก็ขอ จบคลิปนะคะในชั่วโมงแรกในเรื่องของลมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูวิขออนุญาตนะคะ แจกหรือว่ามีการบ้านให้ได้เรียนทำนะคะ เดี๋ยวสั่งงานไปนะคะให้ทำใบงานหน้าที่1กับ2ในเรื่องของการเกิดลมแล้วก็เรื่องชนิดของลมนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าสมมุติว่านักเรียน ดูไม่ทันหรือว่าจดไม่ทันนะคะ หรือจำไม่ได้ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือนะคะ หนังสือของนักเรียนได้เลยนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ ในหน้าที่ 149 นะคะ ถึง 156 นะคะ แต่จริงๆแล้วเราก็ได้ทำเป็นบางส่วนแล้วนะคะ นักเรียนสามารถหาคำตอบได้เองโดยการสืบค้นจากในหนังสือได้เลย วันนี้ครูวิขอฝากในชั่วโมง ที่ 1 เพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนนะคะทำงานหรือว่าเรียนออนไลน์อย่างมีความสุขนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ